เนาะ
แจ็ค แจ็ค
กำลังลุมตีจอกกูอยู่
มันจะบอกประมาณนั้น
มาน้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม
นั่น
พี่จะพาไปขึ้นรถไฟ พี่จะพาไปขึ้นรถไฟ
เข้าแล้วค่ะ เข้ารถไฟได้หรือ
เนาะ
เขาว่า
ยัง
เขาบ่มีหยังยากกันก็อีเขาบ่ฮอกเกมเฮาบัดเดี๋ยวนี้ โอ้ยมึงผู้ชายก็มา
ผู้ชายคือพี่สาวมึงเหรอ
This is practical.
แม่นมาแล้ว82คนละอีปล่อยเขาพอไป
เขาบอกเคยหั่นกระเทยไง
เออเขาบ่เคยหันกะเทยเล่นเกม
This is practical.
กระเทยคันนี้
ป๊าดโธ่ ป๊าดโธ่
แจ็คกุญแจอยู่ตรงนี้วะเนี่ยตรงนี้กุญแจไหม
ฉันไม่มีอ่ะฉันมีแต่กุญจอย
This is practical.
ถ้ำอยู่ตรงนี้เลยนะแจ็คเธอจะบอกมีกุญแจเหรอ
เออ คุณตุ๊กค่ะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเลย
ฉันไม่ยอมนะกูต้องไม่ยอมอีกการสลอง
มีกะ มีกะอีซองปีบมึงต้องฆ่ามันแล้วค่ะ มีคนเหรอซองปีบ
มีแจ็ค
ไม่ใช่มีเนี่ยชื่อสัตว์ยิงระฆัง
เริ่มเทศกาลรับน้องมชแล้วกันนี่
เริ่มแล้ว
รับน้อง ตีนดอยอุ้ยปันไดกระบี่
เฮ้ยมีคนที่ตามฉันเพิ่มตัวเธอสงสัยเขาอยากดูเราเล่นนารากะ
สงสัยเขาบอกเคยหันกระเทย
เออแบบนี้จะต้องไปเอา อะไรเหรอวิดีโอมา อ่าดีละเปิดสาวกูทำถูกทำถึง
อุ้ยแจ็คใครเปิดไว้อ่ะแจ็คเปิดเหรอ
ฉัน ใช่แล้ว
เธอทำอย่างนั้นฉันตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลยที่เธอ เอ่ยคำว่ารัก
Not too bad.
ฉันได้รูนของปืนศิลามาแต่ฉันไม่มีปืนศิลา
โอ้ฉันเลิศนะฉันได้กระบี่สีทองค่ะ เพราะว่าฉันต้องใช้กระบี่
ฉันได้กระบี่สีน้ำเงิน
คุณต้องใช้กระบี่ฆ่าคนเหรอแจ็ค
ซึ่งมันยากมากเลยนะ
เป็นการฆ่าคนใช่ไหม
จริง นี่แน่ ประตูไม่ให้ออกไม่ออกค่ะออกทางหน้าต่าง
เราอยู่ไกลกันเราจะโดนลุมเย่เย่ไหม
ฉันชอบนะเวลาดุมเยเย่ มีชุดเกราะสีน้ำเงินอยู่ตรงนี้ค่ะ
Does anyone want this?
อุ้ยเลิศนะที่เพื่อนมีน้ำใจกับฉันเสมอ
ทำไมฉันถึงเป็นคนมีน้ำใจเพราะว่าฉันสวย ทุกคนอยากให้ฉันเป็นคนดี โอ๊ยทำไมเน็ตมันขึ้นเป็นสีแดงนี่สาว อย่าด้วยสู
เนี่ยรู้ตัวด้วยนะว่าไม่พูดหยาบ
ตุ๊ก
มันหายไปแล้วอ่ะแจ็คมันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ตรงสะพานเลย
สะพานไหนอ่ะเธอ
สะพานข้างล่างเลยค่ะ
กูว่าละ มาคิดกับหุ่นขุนพลนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะ
ไหนแจ็ค
ขอโทษ อืม
เดี๋ยวฉันจะหาอันใหม่ให้แกนะแป๊บนึงนะ อุ้ยฉันเจอกล่องผี แต่ฉันไม่มีเงินมาละ
โอ้ยนะฮักแน่
อีนี่อูนอกเรื่องกะบอกค่ะ
เฮ้ย
คุณทุกเจอยัง
เจอละขอบคุณนะแล้วก็ thank you ตัวโมงยังตัวโมงยัง
มองแล้ว
ร้อยเก้าเก้า หาตีเชียงตังอยู่
ไปตรงไหนต่อดีอะเราก็อยู่ในวงเลยเนอะไปตรงนั้นไหม
On my marker.
ไปกันเถอะ เรามันนินจาฮาตุริบีฮาตุริบี
เอ้าไปคนละทิศกับเธอตัวแจ็ค
ทำไมอะทำไมอย่างงี้อะฉัน
ฝั่งนี้ยังเก็บของเลยแจ็คตรงนี้มีบ่อออกทองเยอะเลยนะ
นี่ บ่อทองที่โดนฉันเปิดไปแล้วหรือเปล่า
ยังเลย
ฉันจะโดนลุมเย็ดก่อน แต่ฉันรู้สึกมันตื่นเต้นดิ
เอ้ยเธอต้องพูดพ่อหรือเปล่า
อ่ะ ฉันพูดเพ่ออยู่แล้วค่ะแค่เราไม่ได้พูด18บวกมันก็ถือว่าเลิศ
อุ้ย มึง ดูดีน่ารักมากเลย
อ่ะอีนอก
อยากจะมีเงิน อยากจะมีเงินสักพันล้านนะไปอันเปบาร์โฮสอีก
Time to take some lives.
เอาตังค์กินข้าวก่อนเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวนี้กูดูไล่สดอะไรอย่างเงี้ยดูไล่สดบาร์โฮส
อีแจ็คก็ออกนอกวงนี่
มีแต่คนน่ารัก
This is practical.
เพื่อนกำลัง อันนี้กันอยู่อีนี่อู้แบบเพาะเลย
อุ้ยสีทองเลยอะ
เฮ้ยขอโทษนะคะ
มันคือหมัดสีทองค่ะ ถ้า
มันเหมาะกับน้องแจ็คนะ
ทำไมเธอถึงมาเร็วอย่างนี้
เห็นเนี่ยสีทองปุ๊บแล้วแบบ มันแบบได้จริงๆแจ็ค
ตลกตลกเป็นกองที่ฉันเหยียบเปิดปุ๊บทุกแต่เอ้ยอะไรสีทองอ่ะ
A rift dealer.
งงเนาะ
ไม่งงนะคะ
แต่ว่าเราควรเอาสีทองไว้ทีหลังเพราะว่า เวลาเราสู้อ่ะ เวลาเราสู้อ่ะเดี๋ยวเกิดโดนแพรรี่
กลยุทธ์นี่ช่วยอย่างแจ็ค
อือหือ
เพิ่มทักษะอะไรอย่างสักอย่างนั่นแหละตรง
มันดีไหม
ฉันก็จำมอได้มันตัวลงคือตัวลงกดที่แท็กอ่ะมันว่ามันจะขึ้นมันจะเพิ่มทักษะใช่ตุ๊กตาตอนนี้เปิ้ลรอตัวอยู่ตรงนี้เนอะ
มัน เธออยู่ที่ใดน้องตกอยู่ข้างแจ็ค
เปิ้ลไปอยาก
หนังตุกอยู่ข้างใจ
อืม
เนี่ยก็
มา
อุ้ย
นก
หรือยัง
ได้ยินเสียงอะไรอย่างแจ็ค
อยู่ข้างตุ๊กตาเสมอนะคะ
แจ็คก็ได้ยินเสียงอะไรอย่างอ่ะ
ใช่ ฉันฟันดาบเล่น
โอเคนะ
มันสวยใช่กะละ ฉันรำคาญนะตัวละครมันชอบปีนเองเนี่ย
เดี๋ยวทำ
เป็นลิงหรือไง
เนาะแล้วแบบรูดออกยากเนี่ยแจ็คดาบทาเคชิสีม่วงมาเอาเร็ว
Not too bad.
เพิ่นเจอรุนกระบองสีม่วง
อืม
แจ็คมาเอาดาบทาเค
I found something very good.
ชิสีม่วงเร็ว
เพิ่นมีหมัดสีทองแล้วนะ เอาก็ได้
This is practical.
เก็บไว้กัน อุ้ย พอตุ๊กตาอึ้งดาบเคชี่เพิ่นได้ดาบเคชี่รุนสีทองเลย
เลิศนะแจ็คทีนี้เพิ่นก็บ่กลัวอย่างแล้ว
บัก <laughs> ทีนี้เพิ่นก็บอกกลัว บอกกลัวว่าเพิ่นประตายอีแหละ สีม่วงนั่นคือกระบองตุ๊กตาไม่ได้ใช้กระบองปะ
เชื่อว่า เพิ่นมันบ่มีกระบองหรอก
เจอแต่เกียบแตนได้ก็อี ทำไมถึงบอกมีคนที่แบบอยากจะมาเย่เย่เราเลยคุณตุ๊ก
จริงงงนะเอาดี
แต่ถ้าเกิดเขาโดนเย่เพื่อเขาอาจจะแตกก็ได้
ๆงงนะคุณน้า
ดีมากเลยค่ะคุณน้อง คุณน้องมาในนี้แล้ว มีปลาคาร์ฟไหมคะ อยากกินปลาค่ะ ต้มปลาได้ไหมเอ่ย
แจ็คเขามามีโล่ม่วงเลยเหรอ
จริงกำลังพยายามหาอยู่
This is practical.
ระยะประชิด โอ้ยหน้าไม้ อุ้ยลูกตา มีรูนหน้าไม้พี่ตัวถ้ายิงอ่ะ
ใจหน้าไม้บักแกวด
บอกแกว ที่จริงเพื่อนก็มีหน้าไม้อยู่นะ
Not too bad.
สกินเทพกระบอง อุ้ยลูกตา สีทองตัวเนี่ยตัวต้องไปหากระบองแล้วล่ะ
เออ
Someone take this.
อุ้ยจริงเหรอแจ็ค
จริงมันเป็นเทพกระบองเลยนะ
อือหือ
This is practical.
แจ็คมีกระบองเปิ้ลไหม
หรือว่าตุ๊กตาจะกลับไว้ก่อน มามีหน้ากากสาว
เดี๋ยวเปิ้ลเอาใส่ไว้ก่อน มีแต่กระบองสองท่อนน่ะ
ใช่กระบองสองท่อนน่ะสิ
อ๋อนี่มันกระบองบดายนี่
กระบองมันมีอันเดียวไม่ใช่เหรอ
มันมีกระบองธรรมดาแล้วก็กระบองสองท่อน
มันมีกระบองสองท่อน กระบองสองท่อนที่มันเป็นควงเองก็
อ๋อแล้วนั่นคือกระบองอะไรตุ๊กตา
นั่นแหละ
นี่กระบองบดายที่แจ็คบอกอ่ะ
อันนั้นกระบองหงอคงแหละ
ตุ๊กตาเขาต้องเข้าวงแล้วหรือเปล่า
ที่ตุ๊กตา
The realm of Yang
ไดค่ะ เดี๋ยวก่อนหากระบอง
โลส
reminds me of my last day in the village.
ก่อนนี่ไงเจอกระบองแล้วแต่เป็นกระบองมาได้แจ็คทำไงดีอ่ะ
กระดองขาวเก็บไว้ก่อนของมันต้องมีเนาะ
เอา เอาไปปั้มเป็นสีม่วงเอาเนี่ย
อุ้ยตุ๊กตาตุ๊กตามีคนเปิดยัน มีคนเปิดยันงูออกมา กล้าดีมาก มันรู้ได้หรอว่าเขาอยู่ฮันวะ
จริงแจ็คป้าเขาเข้าวงกันเถอะแจ็ค
ว้ายตุ๊กตามีคนอยู่ตรงนี้ มาตรงนี้แล้ว
แจ็ค
ตุ๊กตาจะมาอยู่ตรงนี้
On my mark.
มันเหรอแจ็คเธออยู่ตรงดงมันนะ
มันอยู่ข้างบนหัวมันเลย เอามันไหม
ใช่แจ็ค ถ้าแจ็คเอาพี่ก็เอาสิอะ
เอาอีไหน เอาอีจิ้งจอกนี่เลย
Come and join the bloodshed already!
เธออยู่ไหนแจ็ค
มันอยู่ข้างล่างตุ๊กตา
Come out, come out, wherever you are!
วะ ฉันต้องขับเนอร์ว่ะ
มา
เดี๋ยวกันเนอร์เครื่อง อุ้ยได้กุญแจท่ามแจ็คเอา
ตัวเมาก็แขนเพื่อนสู้ ชีวิต เนาะ
แจ็ค แจ็ค
เพื่อนกำลังลุมจิ้งจอกอยู่
เธอกำลังมา
Stop chasing and pick up your weapon.
โอ้ยมันทำให้เพื่อนแสบตาหลายรอบแล้วนะอีเวนเนี่ย
You're more valuable dead.
แจ็คตายเข้าเหี่ยวแล้ว แจ็คแจ็คแล้วแจ็คกูมันแจ็ค
เพื่อนมึงตายแล้วฮะมึงจะอยู่บนโลกนี้ทำไมอีก
ตาย
Your death
ตบมัน
เจอหมัดกระเทยยังไงล่ะ
It brightened my whole
นี่
นั่นสิตบมันให้มันหู้ไปเลย
day.
ตุ๊กตามันมีเกาะม่วงกับดาบคู่ม่วงตัว
อุ้ยตัวมีแล้วกะ
ตัวเอาไหมตัวเอาดาบคู่สีม่วงไหม
Sturdy again.
ตัวมีกอม่วงหรือยังถ้าตัวมามีตัวก็เอาก่อนเลยแจ็ค
How luxurious.
เกาะม่วงได้แล้วล่ะ เปิ้ลบ่เอาละอีหน้าไหม้หน้าหมานะ อีทำไมอีนี่มีรูนใบมีดสองอันก่อนมันใส่ทับกันได้ก่อน
มันจะเพิ่มไหม
หมัดใบมีดนะเปิ้ลมีบัตรใบมีดสองอันอยู่ฝา
ไหนประมาณมันจะมีกอม่วงเลยแจ็ค
อ๋อเปิ้ลใส่ไปแล้วเปิ้ลหมายถึงว่าตุดจะ
The shadow will shortly begin to spread.
แจ็คตัวได้อันนี้ดาแพ็กเกจี้แล้วเหรอ
นี่ไงตุ๊กตาเปิ้ลมาเอารูนทาเคชิละเปิ้ลจะใช้หมัดเพราะว่าเปิ้ลได้หมัด
เอาเหรอ
ตุ๊กตาเอาไหม
เปิ้ลใช้เปิ้ลต้องใช้กระบี่อ่ะเปิ้ลอยากได้กระบี่
สี อ๋อ อันเปิ้ลจะ ใช้ทาเคชิไปก่อนเปิ้ลจะเอาแอออก
กระเทย
แจ็คเปิ้ลมีกุญแจถ้ำจะไปเปิดกันไหม
เปิ้ลจะ โจมตีลดความเสียหายบวกกายภาพ
แจ็คเปิ้ลมีกุญแจถ้ำจะไปเปิดไหม
เอาไหมอ่ะ
The shadow thickens.
ได้นะเอาไหม อ่ะเปิ้ลเอากุญแจถ้ำให้แจ็คแจ็คอ่ะ
ถ้าบัตร เดี๋ยวนะถ้าเปิ้ลเอาใบมีดออก
แจ็คอ่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
แจ็คเปิ้ลเอากุญแจถ้ำให้ตัวเร็วๆแจ็ค
เดี๋ยวนะ อ๋อตุ๊กตา
เฮ้ยเติมเลือดด้วยจ้าคุณเพื่อนสาวเติมเลือดด้วยเนาะ
ตุ๊กตา
Fixed it.
ถ้าเกิด อย่างก็ถ้าเกิดเขาใจยกซ้ำอ่ะมันแบบขึ้นหอกกำลังหัน
ไม่ได้ยินเสียง
Ooh, shiny.
หรอแจ็คเติมเลือดไปนะว่าแต่บดี
เติมแล้วไปเข้าวงก่อน
อุ้ยแจ็คเข้าวงเข้าวงแจ็คเข้าวง
แล้วถ้ำอยู่ไหน
On my marker.
บอกว่าทำอยู่ตั้งนอกแล้วหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ถ้ำอยู่ตรงนอกแล้วค่ะสาว
เอาก็มีจะซื้อของอย่างก็แจ็คตัวซื้อยาเนี่ยอย่างไหมเพราะมีตังค์อยู่9,000ปลาย
ว่า โอ้ เธอเป็นสาวดูไบอันกูแจมาเอาละ
แจ็คตัวจะซื้อของอย่างไหม
ไปซื้อในวงกันได้โอ้ยตุ๊กตาเจอดาบกว้านสีทอง
Not too bad.
เอาเปิดเก็บไปตัวก่อนก็แล้วกัน
กวนแก้วกะ อุ้ยมันเจอดาบคู่สีทองอ่ะแจ็ค
ไปไป เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บมาก่อน ทำไมของสีทองเยอะจังวะ
จริงเขาต้องมาลงตรงนี้บ่อยๆแล้วมั้งเนี่ย
โอ๊ตทำไมถึง บั๊กเนี่ย แต่ระดับสีทอง
ซื้อของไหมแจ็คอุ้ยแจ็คอันนี้กล่องสีทองเนี่ย
นี่มันคือกล่อง airdrop ตุ๊กตาเพื่อมันมีโล่ตัวไปเอาเร็ว โล่สีทอง
เขาเปิดไปได้
อ๋อมันหมดเวลาไปแล้ว
นี่กระบองก่อน
แต่ตรงนี้มีระฆัง
โอ้ยมีกระบองเลือดนะดี
มอมีคน
เอาดีๆนะ
เติมเลือดกัน
Much better. Thank you.
ที่จริงอ่ะควรใช้ของสีม่วงก่อนเพื่อจนแฮร์รี่ แล้วจะได้เปลี่ยนเป็นของสีทอง
อุ้ยแจ็คหอกสีทอง
สีทองเยอะเนาะ แล้วก็วงกลับมาแล้วตุ๊กตาเก็บมาก่อน
อุ้ยกูรำคาญกูจะมาตีดหาตายเลยเนี่ยมึงจะปีนหินแก้อย่างขนาดนั้น โอ๊ยเลือด
On my marker.
วงฮะวงไก่มากคุณตุ๊ก อุ้ยตุ๊กตาปัญหาอย่างแวบๆอยู่แถวแถวนี้ระวัง
แจ็ค แจ็คดูเลือด ก่อน
They're not prepared for the torment that awaits them.
And who said you can't buy help?
มันรำคาญตัวละครทำมันชอบเดินไปทางหน้าแบบทั้งที่หยุดเดินไปแล้วเนี่ย เป็นห่าอย่างเงี้ย
มันเป็นที่เน็ตหรือเปล่า เหลือ14คนแจ็ค
อืม
อุ้ยพี่หันอย่างแวบๆไปก่อน
ตุ๊กตาฟีนิกซ์ไหม
มันจะดีเหรอแจ็ค
เอามันลูกคุณหนูลูกคุณนายแล้วค่ะตุ๊กปะ
เรายังมั่นใจขนาดนั้น
อยู่นี่เอง
The realm of Yang
นะ
<laughs> เรายังมั่นใจ
reminds me of my last day in the village.
ขนาดนั้นอ่ะแจ็ค
<chuckles>
เอา
มันบัทุกต้องอ่ะ
เอาแพ้เขากับตาย มันมาหรือยังหรือว่ามันหายไปเออมันมีคนเข้าไปแล้วนี่ ใช่ไหม
อ้าว ตายแล้วแจ็คมันจะต้องมีคนมาเกิดตรงนี้แน่นอน
On my marker.
ตุ๊กตาไปเข้าวง ระหว่างวงอ่ะ อุ๊ยตุ๊กตาใครอ่ะ ตุ๊กตามีคนยีที่บน
Huh?
แจ็คของ
มันมีเกาะม่วงสวย
Come and join the bloodshed already!
แจ็คมันจะตั้งหัวแจ็คพูด อุ้ยแจ็คมันมีเพื่อนมันมาแจ็คมันมีเพื่อนมันมา
No more value.
เดี๋ยวเขาเอาไปแล้วแจ็ค
เพื่อนมันเพื่อนมันเพื่อนมันอยู่ไหนวะ นั่นเพื่อนมันหายแล้ว
ว้ายแต่แล้วพืชพืช
ตุ๊กตาไม่มีกระบองตัว มันอยู่ไหนล่ะ
The shadow will soon spread.
เจอกูแน่เจอกูแน่แน่แน่เจอกันแน่แน่แน่เนี่ยจะตี
มัดกันเฮ้ย
ว้าตีตุ๊ก
บัดโดนเลยอะมัดกูเนี่ย
โอ้ยตายแล้วเก่งมากจะทำ
โอ้ย
ว้าตีปังปัง ลืมไปแจ็ค
No more valuable.
ตุ๊กตาเก็บของม่วงจะมาเก็บเกาะม่วงจะมาเร็ว
มันมีใช่ไหมอีกเนี่ย
ใช่อีกตอนนั้นก็มี
อุ้ย แจ็ค
The shadow spreads.
จัด RPG สีม่วง
Dirty again. How luxurious.
กระบองนี่ก็มี
กระใจนี่อุ้ยกูมาเอาหรอกอันนี้เอามาหยังเก็บไปป่ะหนีหนี
And the blood will flow once more.
มันวงจะมาแล้วนะเพื่อนค่ะ
ไปช้อปปิ้งกันนะ
จริง
ปะ
ตุ๊กตานี่ ปะก่อนที่จะไปน่ะก่อนที่จะผ่านน่ะ คนอยากไปเอาของ พ่อค้าอยู่ปุ้นก่อนนะตุ๊กตา
A rift dealer.
ปะ
ตันก็อี
มันไหม
หรือว่าไปเอาพ่อค้าตรงนี้ ไปเอาพ่อค้าตรง
ได้แจ็ค
A rift dealer.
นี้ก่อนปะ โอ้แต่สลิงก็มีน้อยมีน้อย
แจ็คทำไมบอกเกมมาเยอะๆอุ้ยแจ็ค
เดี๋ยวนะเนี่ย
ขอแวะช้อปปิ้งแป๊บนึงนะ
เราจะไปตันกันเนี่ย
แจ็คตัวว้ายแจ็คปัญหาคนมันตีกันแถวนี้แจ็ค
ตุ๊กตาจ้างมันเพื่อจะไปซื้อยัน
อุ้ยกินหิ่งห้อยก่อน
วงก็มาอียันก็ต้องซื้อเอา โอ้แล้วมาติดไอ้อย่างห่ามาหินห่านี่ รำคาญรำคาญมันติด อยู่ข้างหน้า
แจ็ค
อยู่นอกวงของอีตุ๊กตาซื้อตันกันเนี่ย
เพื่อนอยู่ไก่ตัวแจ็คตัวมานี่แล้วแจ็ค
โอ้ยมีอันอย่างกระโมนไปแล้วตุ๊กตา ตายวงแน่ๆเลย
มานี่เร็วเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ฮัลโหล แจ็คแล้ว
โอ้ยตุ๊กตาเพื่อนตายแล้ว
แจ็คมา เติมเลือดก่อน
I was fine.
เลือดก็มีอยู่สี่
มีไอพ่น เอาเลือด ให้เปิ้ลแจ็คมาเอาเปิ้ลนี้เร็ว
I was fine.
แจ็คแจ็คมา
พยายามที่แบบสลิงกับบะหมี่เอ้ย
อาสลิงแจ็ค เก็บเก็บทั้งหมดเร็วๆเอาแล้วมาเอาเกาะกะ
ตุ๊กตา มาเอาไม่มีแล้วตุ๊กตาเห็นไหมมีคนซื้อยัน แล้ว
A rift dealer.
The shadow will shortly begin to spread.
ปะ มันใกล้ถึงสุดท้ายแล้ว
Like new.
ตุ๊กตาอันตีพร้อม
เฮ้ยขอคู่ก่อนเนี่ย
เขาอ้อมนี่เลยเหรอ
เขาน่าจะหันเขาแล้วแหละแจ็คเตียวกากแดดขนาดนี้
เขามันสวยไง
ทำหัวแม่เนาะ หลบอยู่ในดงนี้ดีกว่าแจ็คเขาหลบอยู่ในน้ำแน่เลยแจ็ค
ทำไมมากับต้องคน
The shadow
ก็จะเข้าไปที่กล่องเนี่ย
เขาเหมือนเขาไง
มีเงินแต่ไม่ได้ใช้เงินนี่มันเหนื่อยทั้งสาร
มีเงินไม่ได้เงิน
<chuckles>
เอาให้เจ้าภาพจงเจริญ
อืมไปแล้ว
มีคนมาแถวนี้ไหม
<chuckles>
เขาดูมีความสุขอ่ะ
เออมันมีอีกคนหนึ่งนอกเรื่อง
<chuckles> เปิ่นดู TikTok อีนี่แน่
ตุ๊กตายามันหมดแล้วอ่ะ
ที่ ที่มันเป็น Under the Sea ที่มัน
พูดกำลังดูคนว่ามันมาแถวไหน
<chuckles> เออ
แจ็คกระเป๋าตัวอัพเต็มยัง
ทุกอย่างเต็มหมดเลยอะตุ๊กตามีดาบเพชรชีสีทอง ตุ๊กตามันเหลือมันแค่ตีเดียวนะต้องอยู่ใกล้กันแล้ว
โอเคโอเคแจ็ค มันอยู่ไหนอะเพิ่งมองมาหันอะ
ตุ๊กตาได้ยินเสียงสลิง
ได้ยินได้ยินแจ็คนั่นไงมันอยู่ข้างหลังแจ็ค
Beauty under fire. They found me.
ลุงมัน
Now the fun begins.
ลุงมันแจ็ค
โอ้ยตุ๊กตาลงมา
อุ้ยแต่มันมีอันนี้มาแจ็ค
Come out, come out, wherever you are.
นี่ มาตอนนั้น
เอามันเอามัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแจ็ค
ไปมา
ผีมาบ้องผีมาบ้อง แจ็คที่มันจะแปลงร่าง
Knock it off.
เขาหายไปหายไปหรือยัง
มาก
The shadow will shortly begin.
แจ็ค แจ็คจะหายไป ยังแจ็คหายไปยัง
มันหันอยู่
แจ็คมันจะตายแล้วแจ็คมันตายแล้ว
ตายแล้ว
เหลือผีมาบ้องผีมาบ้อง
โอ้มันมาตายเสื้อกะ
เอาผีแค่นี้
I won't forget this.
อ๋อตุ๊กตามันไปไหนแล้วอ่ะ
มันอยู่ไหนแจ็ค มันอยู่อีกฝั่งนึงเดี๋ยวเขาไปหา เดี๋ยวเขาเพิ่มเลือดก่อนเขาจะได้อยู่เมินๆแจ็ค
Fix Starting again.
แจ็ค เลือดตัว
How luxurious.
เดี๋ยวก่อนพวกเราจะเติม
แจ็คนี่มันจะผีมาบ้องอยู่นี่แจ็ค
ตุ๊กตาถอยลงมาก่อน
ขึ้น มาตา
I was fine.
ขึ้นมาตาขึ้นมาตาโอ๊ย
ตุ๊กตาถอยได้ก็เอาท่าซองนี้ก่อนเอา
I'm here to help.
ตุ๊กตาอยู่ไหนวะ
มันอยู่ตรงนี้แจ็คตัวต้องมาหาเพื่อนมันอยู่ตรงนี้ทั้งสองคนเลย แต่ตอนละแจ็ค
อ้าวแต่กี้มันไม่ได้ใส่ชุด มาได้เราตุ๊กตาจะได้เพราะก็ต้องสู้กับมัน
เอาเลยแจ็ค
อ๋อ วะ
โอ้ยแจ็ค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 จะตายนะ โอ้แจ็ครอเธอหนี กันนี้ เธอต้องสู้หญิง
And the blood will flow once more.
อ๋อ
แจ็คเติมเลือดแจ็คเติมเลือด
I was fine.
ใช่ จริง หนี เธอต้องหนี เด็กสู้อีดอก
ตามเพอ๋อ เขาพยายาม
อุ้ยอีกนิดเดียวอ่ะเขาเกือบฆ่าอีฮั่นได้แล้วอ่ะ
ใช่เขาบอกมีโล่อะ เนี่ยตุ๊กตาเขาต้องเล่นอีนี่แล้วแหละ